เสน สินรินทร์ Station สวัสดีครับทุกท่านนะครับเจอกันในเช้าวันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็วันนี้เป็นวันเสาร์วันหยุดพักผ่อนนะท่านที่มีภารกิจก็ขอให้ภารกิจด้วยความราบรื่นนะครับ ซึ่งก็ถอดความรู้สึกนะครับหลังจากที่มีการขึ้นศาลนะครับตั้งแต่ต้นๆเป็นต้นมานะแล้วก็เรื่องราวก็เริ่มที่จะคลี่คลายแล้วแล้วก็เมื่อวานนี้ทางป้าแตนก็ได้มีการพูดถึงครอบครัวนะครับก็คืออยากให้ครอบครัวเนี่ยมานั่งฟังในการพิจารณาของศาลด้วยนะครับมันก็อาจจะทำให้เรื่องราวต่างๆได้คลี่คลายลงนะคนที่มีความเชื่อนะครับอะไรที่ไม่เห็นกับตาก็อยากให้ได้ใช้เหตุผลอย่าไปเชื่อนะฮะคนอื่นที่พูดแล้วก็อย่าไปเชื่อแบบหัวปักหัวปั๊มนะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับป้าแตนก็ยังพูดถึงนะครับพี่น้องที่ตาม คลานตามกันมาด้วยนะครับก็เป็นเรื่องราวจากความรู้สึกนะครับที่ป้าแตนได้ถ่ายทอดเรื่องราวนะครับแล้วก็อยากให้พ่อแม่มานั่ง มานั่งฟังแล้วก็ได้ยอมรับความจริงนะครับก็คือเป็นความจริงบางอย่างเนี่ย มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ เรื่องราวต่างๆก็จะได้มีการคลี่คลายลงแล้วก็ในเรื่องของครอบครัวเองวันนี้ท่านทนายอุทัยนะครับท่านก็ได้ออกมาวิเคราะห์แล้วก็ถอดความรู้สึกป้าแตนและก็อีกหนึ่งเรื่องราวของคดีเราจะเห็นว่าเดินทางมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายคดีต่างๆก็เริ่มที่จะมีการคลี่คลายก็เปรียบเสมือนนะท่านเปรียบเสมือนว่าช้าง เริ่มที่จะเห็นช้างทั้งตัวแล้วนะครับความรู้สึกเป็นอย่างไรวันนี้รายละเอียดการวิเคราะห์จากท่านทนายได้พูดถึงประเด็นที่สำคัญเรื่องนี้ครับ
คดีนี้มันเหมือนใกล้จะจบมากแล้วเหลือเพียง พยานหกปาก นี่เอาจากคำแถลงนะครับแสดงว่าพยานส่วนมากนี่สืบไปแล้วสิบสี่ปากเลยนะ โดยเฉพาะวันนี้นี่เห็นบอกว่าสืบกัน เจ็ดถึงแปด ปากไม่รู้ความ เยอะเท่าไหร่แต่ จุดสนใจไม่ได้อยู่ตรงตัวตัวนั้นนะ อยู่ตรงคำพูดของป้าแตน เพราะว่าวันนี้นี่สุดยอดเลย <laughs> เมื่อวานนี้บอกว่าดีแล้วนะวันนี้ยิ่งสุดยอดไปใหญ่ แล้วพอประมวลถึงสิ่งที่ป้าแตนฝาก คนที่คลานตามกันมา ยิ่งทำให้ใจผมนี่ล่องลอยไปนะ ล่องลอยไปถึงวันแรกๆที่เข้ามาวิเคราะห์คดี จนถึงวันนี้ที่ เลยระยะเวลามาจนจะสิ้นสุดคดีแล้วล่ะ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนสุดท้าย หลายคนก็ เหมือนกับแยกย้ายกันหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะคืออาจจะหมด ประเด็นที่จะได้พูดคุยในทางคดี ก็คงจะ มีบ้างหลังจากศาลพิพากษาส่วนจะกล้า เอาพูดเยอะขนาดไหนนี่ ก็แล้วแต่ความกล้าของแต่ละคนนะอยู่เฉยๆจะกลายเป็นจำเลยไปก็ได้ วันนี้นี่ผมมาฟัง คำของป้าแต๋นที่บอกว่าสุดยอดแล้วสิ่งที่ฝากไปถึงคนที่คลานตามกันมาว่า อยากให้ ลดความเชื่อ ที่ ที่เคยเชื่อมาบ้างนะ แล้วก็ดู นี่เอาความในใจผมเลยนะเอาความสรุปในใจว่า ดูการสืบพยานมา แล้วคงจะพอเข้าใจประมาณนี้นะผมเองก็ไม่ได้จำทุกคำพูดนะ อันนี้นี่ทำให้มองเห็นว่า แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คืออยากให้ พ่อแม่มาฟังด้วย ก็คือในฟังในห้องพิจารณา ก็ได้ตามคลิปนี้เลยอ้อตกลงไม่รู้ ไม่รู้ เออ ตามชื่อคลิปเลยตกลงนี่ครอบครัวนี้ไม่รู้นะครับ เพราะอะไรถึงว่าไม่รู้ หากเรา หากเรา คิดอย่างเป็นกลางๆนะ ครั้งแรกซึ่ง ตาพูดเนี่ย ครั้งหนึ่งบอกว่ารู้ว่าใครให้สงสัย แล้วเมื่อฟังไปได้จับความแล้วว่า แม้แต่ตัวคนที่สงสัยเองบอกว่าตำรวจให้สงสัย อันนี้นี่พอพอให้เข้าใจได้ว่าสภาวะครอบครัวนี้ก็คือเชื่อพยานหลักฐานซึ่งมีคนเอามาให้ดู นำมาให้ดูส่วนจะมาถูกมาผิด ทุกคน ไม่ได้ต่างกันเพราะว่าไม่ใช่ศาล ทุกคนต้อง ก็จะรู้เหรียญหน้าเดียว ก็คือเอามาให้ดูเนี่ยเส้นอย่างนี้อย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น คือพูดไปแล้วเชื่อ ความเชื่อจากคนที่เขาเล่าให้ฟัง มันก็กระจายมาถึงคนที่ ได้ฟังบ้างไม่ได้ฟังบ้างจะว่าแอบฟังก็ใช่แต่คนนี้เก่งนะ พูดเป็นตุเป็นตะตลอดเวลาเกือบสองปีแล้วแล้วมีคนดูเยอะ บางครั้งนี่มีคนดูไลฟ์สดเป็นหมื่นนะ แป๊บเดียวรุ่งตื่นเช้ามามีคนดูเป็นแสนนะคนนี้เนี่ย โดยเฉพาะวลีหนึ่งซึ่ง ถือว่าเป็นเรื่องสุดยอดมากไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้เรื่องอะไรเลย นอกจากครอบครัวของกูนะ <laughs> อันนี้เนี่ยได้ฟังมา จนทำให้ใจผมนี่ อืมคิดไปหลายอย่าง คิดไปหลายอย่างก็ คือยังไงล่ะผมเองอยากทดสอบอยู่แล้วว่ารู้จริงหรือเปล่า หากว่ารู้แล้วผมเคยพูดใช่ไหมหากว่ารู้แล้ว รู้ว่าอะไรถ้ารู้ว่าชัยพลทำผิด รู้ แต่ทำไมอ่ะไม่ได้ไปเบิกความว่าชัยพลทำผิดสักคน เพราะฉะนั้นคืออะไรเขาก็มองไปว่าสูเอียกัน <laughs> ใช่ไหมประมาณนั้น แต่มาวันนี้นี่รู้แล้วว่าไอ้ที่บอกว่าครอบครัวกูเท่านั้นที่รู้หรือรู้มากรู้เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันขี้โม้เพราะอะไรป้าแต๋นพูดแล้วว่าอย่าให้พ่อแม่นี่มาฟังสิ่งที่เข้าใจผิดกันเนี่ยจะได้รู้จะได้ คือมันจนด้วยเหตุผล ถ้าดูรูปคดี ก็คือทุกคดีนั่นแหละครับเมื่อสืบจะจบแล้วเนี่ย เรื่องมันจะกระจ่าง นะใครบอกว่ามีชงมีช้างก็จะเห็นช้างทั้งตัวแล้วบางครั้งนี่ช้างทั้งตัว ไม่ใช่บางครั้งส่วนมากเลยก็คือช้างทั้งตัวจะเห็นเมื่อสืบโจทย์เสร็จ สืบโจทย์เสร็จจะเห็นละ ว่าใช่หรือไม่ใช่บางคดีเนี่ย ศาลนี่ ศาลนี่มี คำสั่งเลยว่าไม่ต้องนะไม่ต้องสืบจำเลยนะคดีนี้พอพอตัดสินได้แล้วไม่ต้องสืบจำเลยนั่นคือตัดสินยกฟ้อง ก็หลายคดีแต่ส่วนมากก็คือมันจบที่โจทก์ โจทก์เอาไม่ลง ทำให้ศาลเชื่อไม่ได้ว่าจำเลยได้ทำ ก็อย่าหวังว่ามันจะมีวัน ที่ดีๆเมื่อสืบจำเลยไม่มีแล้วครับ ไอ้ที่คนมาห้อยมาโหนคดีเนี่ย พูดกัน <coughs> อยู่ต่างประเทศ หน้าแป้นแหวนแหวนแหวนน่ะ <laughs> ปากแดงๆน่ะโอ้พูดเก่งสุดสุดยอดเลยนะ นั่นแหละ คือไม่รู้ คือพูดให้มันมีคนดู แต่ส่วนมากสืบโจทย์เสร็จ ถ้าเอาไม่ถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าไปหวังครับ ถ้าบอกว่าเผื่อจำเลยเบิกผิดเบิก เขาเรียกว่าหลุด ช็อตอะไรทำนองนี้ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะไอ คือ จะให้พยานที่เบิกความมัดตัวเองมันไม่มีหรอกครับ จำเลยเบิกความมัดตัวเองรวมทั้งพยานของจำเลยด้วยถ้ามันมัดเขาเขาไม่เอามา เขาไม่เอามาสืบครับเพราะเขาเลือกได้ เพราะฉะนั้นมันจบไปแล้ววันสองวันนี้โอ้โหทำท่าตีปงตีปีกทำท่ามันทำท่าได้แต่ความเป็นจริงคืออะไร ถ้าโจทย์เอาไม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาตั้งแต่นั้น อย่าไปหวังจะให้มันเติมเต็มขึ้นมาจากจำเลยเพราะฉะนั้นนี่มันถึงไปเรื่อยๆอาการของป้าแต๋นก็ดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากสืบจำเลยตัวเองผ่านการเกรงมาแล้วแล้วก็มีพยานมาช่วยวันนั้นบอกว่าสุดยอดสองปากยิ่งกว่า ยิ่งกว่าญาติพี่น้องก็ไม่รู้เป็นใครนะเอออันนี้ไม่เดาไปเถอะเพราะว่าไม่กล้าถามพี่ปานแล้วนะกลัวถูกด่าก็ไม่เป็นไรไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่สิ่งที่พิสูจน์ในคำพูดของป้าวันนี้ก็คือครอบครัวนี้ไม่รู้ ไม่รู้ว่าน้องขึ้นไปได้อย่างไร แต่มีคนบอกว่าชัยพล รวมทั้งป้าแตนตอนหลังนะว่าเอาขึ้นไปแล้วจัดฉาก มันถึงทำให้เป็นอย่างนี้มันถึงเชื่ออย่างนี้ก็อาจจะมีตา ตาชาญบ้างก็ได้นะ <laughs> ที่เชื่อว่าลูกเขยลูกสาวไม่ได้ทำผิด ถามว่าตอนนี้ยังเชื่อไหมผมก็ยังเชื่อว่า ตาก็ไม่รู้แล้วตาก็ ตารู้กว่าพวกเรานะ รู้ว่าใครบอกให้ บางคนสงสัยป้าลุงเพราะฉะนั้นนี่ความรู้ต้องลึกกว่าเรา เมื่อลึกกว่าเรา แต่เดี๋ยวนี้แม้จะคิดว่า ลุงป้าไม่ได้ทำแต่ก็ มันไม่มีประโยชน์แล้วเพราะต้องเอาครอบครัวเพราะยังไงอ่ะ แกไม่มาเบิกความมันก็ไม่มีผลนะครับ ไม่มีผลเพราะฉะนั้นแกต้องอยู่กับครอบครัวแกส่วนจบคดีแล้วอย่างมากแกห้ามได้ว่าอย่าฟ้องร้องกลับกันอีกเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แกกำไร ถ้าห้ามไม่ได้ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมใช่ไหม จะให้แกไปเบิกความความจริงแกเบิกความก็ก็ดี เพราะว่าสิ่งที่เห็นมาพูดความจริงมันเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นแหละแต่ว่าเมื่อไม่ได้ไปเบิกความหรืออะไรเนี่ย มันก็ไม่มีผลเปลี่ยนในคดีเพราะว่าอะไรจุดนั้นเขาได้พยาน เขาได้พยานแล้ววันนี้เราจะมาพูดกันถึงว่า ในคำพูดของป้าแตนนี่ทำให้เรา คาดเดาได้เลยว่าครอบครัวนี้ไม่รู้เพราะอะไร ถ้ารู้ป้าแตนจะชวนพ่อชวนแม่มาดูไหม อยากให้พ่อให้แม่มาดูจะได้รู้ความจริงเห็นไหมได้ฟังไปฟังป้านะน่าจะเป็นตอนเช้าของวันนี้นะ คลิปประมาณสิบเก้านาทีประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจึง เริ่มผ่อนคลายในตัวแล้วถามว่าทนายผ่อนคลายเพราะจำเลยจะชนะเหรอ ผมนี่ จะพูดอย่างนั้นมันไม่ยุติธรรมนะ เพราะว่าเราเหมือนกับต้องชนะต้องชนะผิดก็ต้องชนะอย่างนี้ไม่ใช่ ความสบายใจของผมหรือดีใจของผมก็คือความจริงมันจะปรากฏ ความจริงอย่างไรก็อย่างที่ศาลรู้นั่นแหละ เพราะว่าศาลก็จะเอาความจริงนั้นมาประกาศเป็นคำพิพากษา เพราะฉะนั้นถ้าเดียวนี้ถ้าดูเดียวนี้อากัปกิริยาเดียวนี้เมื่อรู้แล้วว่าในครอบครัวนี้ไม่มีใครรู้เลยเพราะฉะนั้นคนที่จะพาให้จำเลยได้รับโทษได้มีแต่พยานโจทก์พยานโจทก์ส่วนเป็นใครก็แล้วแต่โจทก์เอานำสืบถ้าบอกว่าได้ไปเวียนเวียนใกล้ๆไหมก็เข็นใกล้ๆวันนั้นแหละครับเขาก็บอกว่ามีการหัวเราะกันอยู่นั่นแหละครับเป็นเรื่องที่บางคนเห็นความเชื่อมโยงกันเพิ่งเข้าใจคดีว่ามันเป็นอย่างนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าชัยพลจะแพ้หรือชนะให้ไปดูคลิปของอาจารย์เสนที่ด็อกเตอร์น้ำแท้พูดเอาไว้หากเรากลั่นกรองได้ในวิธีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวิธีการนำคดีขึ้นสู่ศาลก็คือจะนำอะไรให้ศาลเห็นแน่นอนท่านเป็นพนักงานอัยการแต่ท่านก็เหมือนพูดแทนพนักงานอัยการที่ทำคดีว่าขึ้นไปมันจะเป็นอย่างไรหากศาลถามอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้อาจจะใช่อันนี้ก็ได้ที่มีการหัวเราะในศาลวันนั้นพวกเราก็แล้วแต่จะคิดนะ <laughs> ว่าควรจะเป็นยังไงถ้าถามผมโอ้ผมว่าเออมันก็เหมือนกับอากัปกิริยานี้แหละไปเลี้ยงฉลองกันแล้วยังเหลืออีกหกปากนะครับฉลองทุกวันก็ได้โดยเฉพาะฉลองกับตัวเองมีความดีใจกับตัวเองผมเองก็ฉลองเหมือนกันนะที่ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองจะจะโอ้โหเปิดเฮโลมันจะใช่ที่เราแทงแล้วนะเออมันจะถูกที่เราแทงแล้วนะเนี่ยมันก็ดีใจใช่ไหมวันนี้ก็เลยไปเก็บเห็ดสบายๆพวกเราดูคลิปเสร็จก็ไปดูคลิปเก็บเห็ดผมด้วยนะคือยังไงผมผ่อนคลายนะครับตอนนี้สืบจำเลยนี่บางบางทีท่านอัยการโจทก์ไม่มีใครมาซักก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงผ่อนคลายของจำเลยนะเพราะว่าหากโจทก์ทำให้เราขมึงตึงตั้งแต่แรกนั่นเป็นเรื่องที่เราจะแพ้ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่มันจะมาขมึงตึงตอนอะไรตอนสืบจำเลยมันไม่ใช่มันใช่แค่ว่ายูทูบเบอร์บางคนพูดแค่นั้นแล้วก็ไม่มีความรู้อะไรหรอกครับในเรื่องต่อสู้คดีส่วนเรื่องข้อเท็จจริงนี่ทุกคนรู้ประมาณเดียวกันนะครับไม่มีกว่ากันหรอกโอเควันนี้มีความสุขในรอบดึกๆนะ <laughs> สวัสดีครับ
เสน สินรินทร์สเตชั่น